สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิปของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 22 ถึงวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนะคะ ค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะ จับได้ไพ่9ถ้วยค่ะ ความหมายของไพ่ก็คือว่าในช่วงนี้นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ก็มีไฟที่อยากจะทำอะไรมากมายเลยค่ะ แล้วก็มันเป็นผลดีด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ คุณจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ มีคนคอย support คุณตลอดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เจรจาต่อรองอะไรก็เป็นผลสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานอย่างที่บอกไว้เลยค่ะ ว่าสำเร็จแน่นอนนะคะ ถ้าใครคิดที่จะลงมือทำอะไร ในช่วงนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะทำเลยค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็จะฮอตสักนิดนึง เพราะว่า ในดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาหยิบยืมเงินคุณค่ะ ก็ให้สแกนให้ดีๆนะคะ ว่าจะให้ยืมไหมนะคะ แล้วแต่คุณนะคะเรื่องนี้นะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องการความรักจากแฟนมากขึ้นค่ะ อยากจะให้แฟนดูแลเอาใจใส่เอาอกเอาใจคุณนะคะ ส่วนคนที่โสดอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มีคนคุยๆเยอะเลยแหละนะ มีคนคุยๆเยอะเลยนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยก็เจ้าชู้ไม่เบาเหมือนกันนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะฮอตเอาการอยู่นะคะ ค่ะสำหรับเรื่องสุขภาพของชาววันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงค่ะ สุขสบายดีนะคะ มีความสุขเฮงปังในทุกเรื่องเลยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ และที่สำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ